หลอกลวงผู้บริโภค
ให้น้องชาน้องมาก รู้จักมิสแกรนด์สุโขทัยไหมรู้จักกวางไง โค้ก or เป๊ปซี่หนึ่งสองสามโค้ก
โค้ก เออถามอย่างนี้ก็ได้นะ
เออมาทุกคน
เออ ถามแบบนี้นะแบบหนึ่งหรือสองอะไรเงี้ยแล้วเราก็จะตอบพร้อมกัน
มาเร็วมาเร็ว Q&A กันทุกคน
ถามเร็วถามเร็ว
This or that. So now we're playing this or that game. If you want to know anything about us, you could ask us any questions.
For example
Pepsi or Coke?
Pepsi or Coke.
And then we will say Coke.
Coke.
ปูปลาร้าตำไทยหนึ่งสองสามปูปลาร้า
ปูปลาร้า
นอนหรือเที่ยวหนึ่งสองสามนอน
นอน
หมูกระทะเอาชาบูหนึ่งสองสามหมูกระทะ
หมูทะ
อากาศหนาวออกอากาศร้อนหนึ่งสองสามอากาศหนาว
หนึ่งสองสามอากาศหนาว
อือหือ
อืมอะไรอีก
หมาหมาหรือแมวหนึ่งสองสามหมา
แมว
อ๋อ I don't like cats by the way.
ไม่ก็แบบชอบหมานะแต่ช่วงนี้มันชอบแมวอ่ะ
ข้าวเดี๋ยวหนึ่งสองสามก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยว
โอเค
คิด
คิดแต่ไม่ถึงเธอ
แต่ไม่ถึงเธอ
หรือญี่ปุ่น
Oh my god
อือหือ
เออ
อ่ะ
หนึ่งสองสามญี่ปุ่น
หนึ่งสองสามเกาหลี
ไม่กันนี้เออไม่รู้อ่ะ
นี่ชอบกินปิ้งย่างเกาหลีไง
เออว่ะลืม เออลืมแต่นี้ก็กินซูชิไง แต่ไม่ใช่ซูชิดิบนะ
คิดถึง จะนั่งคิดถึงหรือไปหาเลยหนึ่งสองสามไปหาเลย
ไปหาเลย อ๋อคิดถึงหรือไปหาเลยอันนี้ไปหาเลยจ้า
เพลงเศร้าหรือเพลงรักหนึ่งสองสามเพลงรัก
เพลงรัก ไม่เคยเห็นเลย
โอ้โหเยอะปะ
เออ
นั่งชิลออกผับ
หนึ่งสองสามนั่งชิล
นั่งชิล ภูเขาออกทะเล
หนึ่งสองสามทะเล
หนึ่งสองสามทะเล จับมือหรือกอด ไม่ใช่เราสองคนนะมึงหมายถึงว่าเราชอบจับมือหรือกอด
ยากกว่า
กูนะหนึ่งสองสามกอด
อ่ะหนึ่งสองสามจับมือ ไม่แบบมันรู้สึกว่าจับมือแล้วเราเดินไปด้วยกันได้ไงมันกอดมันก็แบบ แค่นั้นอะแต่จับมือคือแบบ moment ที่แบบโอ้ you can touch your hand everything นั่นไง
มาริมา so pretty
Thank you นะสดมากวันเนี้ย
ขี้อ้อนออกเขาอ้อน
มันก็ต้องเขาอ้อนแล้วป่ะถามอะไรแปลก
เรียนออกทำงาน
ๆหนึ่งสองสามทำงาน
หนึ่งสองสามทำงาน
เพราะการทำงานคือการเรียนรู้
อืม เพื่อนออกแฟน
หนึ่งสองสามเพื่อน
เพื่อน
อืม
เงาะออกทุเรียน
โอ้ ยากว่ะ ขอไม่ตอบได้ไหม
ไม่ตอบ
ชอบทั้งสองอ่ะ
แอบชอบหรือว่าโดนแอบชอบ
หนึ่งสองสามโดนแอบชอบ
หนึ่งสองสามแอบชอบ โดนแอบชอบมัน
ไม่รู้หรอกใครชอบเราอะ
อืม
เค็ม
ใครอยากเอฟของบ้าง
เอ็ม
เหล้าหรือเบียร์
ยากว่ะเพราะไม่ค่อยชอบทั้งสอง อืม ไม่อร่อยอ่ะ
นี่ชอบเบียร์
อืมเหล้าแล้วกัน
ไม่ชอบเหล้ามันขม
ไม่ชอบจิน
อยากแต่งงานตอนอายุเท่าไหร่
หนึ่งสองสาม 30
สองสามไม่เกิน 30
อืมงั้นเกิน30ประมาณ28
โตกว่าออเด็กกว่า
หนึ่งสองสามโตกว่า
แต่วินเด็กกว่ากูไง
เอา <laughs> แรงนะ
โตกว่า
อืม ยังไม่เคย <laughs> รู้ว่าไม่เคยคบใครเด็กกว่าเลย
ไม่ชอบคบเด็กที่แบบนิสัยเด็ก
อือฮึ แดงอันเงิน100,000
แดงสิ
แดง เพราะแดงมีค่ามากกว่าเงิน100,000 บาท
กลางวันหรือกลางคืน
หนึ่งสองสามกลางคืน
สองสามกลางคืน ขาวกับดำ
หนึ่งสองสามดำ
หนึ่งสองสามขาว Hello Vietnamese fan
ยาว
งอนเงียบหรืองอนโวยวายหนึ่งสองสามงอนเงียบอุ้ยเพิ่งต้องแต่งงานกันเมื่อกี้
งอนเงียบ อู้อะไรนะ
ต้องแต่งงานกันเมื่อกี้
เป็นงานอะไรวะ
มันขึ้นแบบใส่ พี่ฟ้าออกพี่วิน
โอ้ต้องถามเหรอ
อ่ะให้มึงตอบ
ให้วินค่ะ
ค็อกเทลหรือไวน์หนึ่งสองสามไวน์
ค็อกเทล เพราะว่าเมื่อก่อนน่าทำค็อกเทลไง
กี่จุดวะ
น่าทำค็อกเทลแล้วมันสนุกกับการที่เราได้ทำค็อกเทล แต่วานมันแบบ ไม่รู้สิ ชอบอะไรที่มันแบบ สีสัน
โสดหรือไม่โสด
และรสชาติ
เขาถาม
ไม่บอก
หนึ่งสองสามโสด ไม่เคยบอกว่าตัวเองมีแฟนนะ
ชาลอตโสดจริง
เออ เลิกยัดเยียดความเป็นแฟน
ๆของม่าเหรอ ไม่บอก
ผมมาเหรอไม่บอกหรอก ไม่บอกหรอกเท่ากับ ชาบูหรือปิ้งย่างตอบไปแล้วเมื่อกี้ปิ้งย่างคือหมูกระทะใช่ไหม
อืม
อืมหมูกระทะ
หมูกระทะเพราะมันก็ต้อง อุ้ยอะไรอ่ะ อุ้ยอะไรอ่ะ ไม่เคยเห็นเลย
โอ้ย
อืมมันคืออะไรอ่ะ รู้ด้วยเหรออืม ไม่มีอ่ะ อยู่ไหนนะ ไม่มีเลย
น้องจ๋า
ไม่มีอ่ะมันแล้วแต่เครื่องด้วยอะ โดนจีบหรือจีบก่อน
ชอบจีบก่อน
ฉันจีบก่อนไงแต่เนียนๆไง
เพราะถ้าจีบก่อนเรายังรู้วิธีการ มัดใจเขาไงแต่ถ้าเราโดนเขาจีบเราไม่รู้ต้องทำยังไง ออดี้หรือเบนซ์ เอาหัวเข้ามาดิ
ออดี้
ออดี้
ออดี้แพงกว่า
ออดี้เพอชอบมาก
อืมสวย
พระจันทร์หรือพระอาทิตย์
อืมของทำพระจันทร์
พระอาทิตย์ พระอาทิตย์คืออะไร กลางคืนอะมูนอะ
พระจันทร์เนี่ย
โอเคพระจันทร์
ไม่ชอบมูนเพราะว่า ตอนเด็กๆอะเคยส่องทางไกล มี
เห็นกระต่ายปะ
ไม่มี เห็นมีอันนั้นไงเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันมีกล้องแบบ telescope ที่สามารถมองไปหาพระจันทร์ได้เลย อืม นั่นแหละโอ้ สวย แล้วมาก็ดูไปที่พระจันทร์อะแล้วเรามองอะแล้วมันรู้สึกว่า เฮ้ยมันผ่อนคลายมากเลยนะ แล้วมันแบบ เป็นอะไรที่สวยอะ คือพระจันทร์เป็นหลุมเต็มเลยหลุมแบบหลุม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 อะ แล้วก็สีเทา
ไม่เคยเห็นอะ
อืมเคย
เหมือนในรูปไหม
เหมือนเลย
โอเค
รูปเป็นไงก็เป็นอย่างนั้นแหละ
ไม่เคยเห็นละ
อืม ปูนปูน
จุกกระถักกระถัก หน้าตาดีอ๋อมีเสน่ห์หนึ่งสองสามมีเสน่ห์
มีเสน่ห์
โดดร่มหรือว่ายน้ำโอ้โห
ไม่เคยโดดร่มอ่ะ
แต่อยากลอง
อืม
ขอไม่ตอบ
อืมขอไม่ตอบ
เพราะยังไม่ทำ
ใช่มันต้องลองก่อน
การกระทำหรือคำพูด
การกระทำหรือคำพูดหนึ่งสองสามการกระทำ
อืม การกระทำ พี่มาสวยมาก
ขอบคุณครับเอาสภาพหนึ่งสวยกว่านี้ ภูเขาหรือทะเลนี่มีเยอะมาก แดงกับวิน
เราก็ต้องเลือก วินอยู่แล้ว
อุ้ยมันมาอีกแล้วมันคืออะไรอ่ะทุกคน What is that
ลิเวอร์พูลหรือแมนยู
มาไม่ดูอ่ะ
แมนยู
ไม่ดู
ทำไมข้างหลังเหมือนมีแสงสว่างส่องออกมาเลยวะ เฮ้ยทำไมมีหัวใจตรงนี้ด้วยอะมา
ไม่ใช่มันเป็นของขวัญ
อ๋อ
This is your wish อะไรเงี้ย
อ๋อ
So what อืม ขนม อ้อน
โรแมนติกหรือแอคชั่น
หนังใช่ปะ Action
ยากอ่ะ
ไม่ชอบดูหนังแอคชั่นไม่ชอบดูหนังโรแมนติกอ่ะ ห่วยเหรอ กาแฟหรือชา ชา ไม่ใช่มึงนะ แต่ไม่ใช่ชาแบบชานมไข่มุกนะไม่เอาไม่พอ ชอบชาที่แบบ ไม่ใส่เลยเลยเป็นแค่แบบ
เอาไปแก้ผ้า
ทีอะไรนะ
แก้ผ้า
ไม่ให้มึง
วอลเลย์บอลหรือฟุตบอล
หนึ่งสองสามฟุตบอล
เต้นหรือร้องเพลงหนึ่งสองสามเต้น
เป็นพอร้องมันเป็น เขาอยากกินทุเรียน
ทุเรียนนี่ไง
ยังไม่คืออ่ะ
แต่ไม่ขายกาแฟ
เออวะ กินได้ไง อืมกินได้ ฉันจะลงทางแดง อืมเครียดว่ะ มึง ไก่ที่บ้านไม่ใช่ไก่ นกที่บ้านกู
เลี้ยงไก่เลยเหรอ
เอออ้ายน้องแบบนกที่บ้านอ่ะมันแบบไม่รู้มันกินข้าวหรือเปล่าอุตส่าห์เอาข้าวไปตั้งให้ มันโคตรเอ็นดูเลยอ่ะ กินได้เนาะ
มึงทุเรียนมึงทุเรียน
แดงงอนแม่หนึ่งวันได้ไหม ดีกันดีกัน
ประกวดนางงามได้เท่าไหร่ แล้วแต่เนาะ แล้วแต่ตำแหน่ง
ได้เท่าไหร่คือยังไงอะ
แต่เสีย แต่เสียเยอะอยู่
หมายถึงได้ตังค์เหรอ
ใช่
อ๋อ อ๋อทุเรียนหรือหอยนางรม
ทุเรียน มึงกินหอยนางรม
ไม่กิน นึกว่ากิน
ไม่กิน เคยกินแล้วเข้าโรงพยาบาลเลยอ่ะ
อ๋อที่เอเลตรงนั้นใช่ไหมแถวกระทู้อะ
อืม ถ้าเราประกวดอะเสียเงินไม่เท่าไหร่
นี่เราไม่เสียค่ะ นี่เราไม่เสียเลยค่ะ
ไม่เสีย
อ๋อ
เสียไม่เยอะไม่ได้ถึงหลักแสน ไม่ถึงหลักหมื่น
ไม่ถึงหมื่น ของฉันหรอกอะไม่ถึงหมื่นเลยอีมาหลายแสนค่ะ มาน่าจะ แบบที่พีดีเสียอะไรเงี้ย แบบรวมกันอะมาหลายแสนอะ
ขับรถเองหรือมีคนขับ
ถ้าเป็นไปได้จะมีคนขับ แต่อยากมีรถ
โอ้ นี่ขับเองเพราะว่า เวลาคนอื่นขับโมโห ขับไม่โดนใจ
ไม่ขี้เกียจขับ
แต่ว่าตอนนี้คืออะไรก็ได้ละ
อืม
อยากนั่งเฉยๆอ่ะ
ยังนั่งเฉย
อุ้ยเข้าวันนี้ ดินเนอร์ริมทะเลหรือว่าดาดฟ้า โอ้โห หนึ่งสองสามริมทะเล
ๆริมทะเล ริมทะเลเพราะว่ากำลังนึกถึง ช่วงที่ไปเดินทะเล
สำคัญสำคัญ
รู้สึก happy มากเลย เจ็บ
เจ็บอะไรอันนี้
ไม่ไม่พอเลย อยากไปเล่นไอซ์สเก็ตอะแบบปะ ดึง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  อ่ะฟิลเตอร์ก่อนหน้ากูละแหมพอมึงเข้ามาเท่านั้นละ
กดไปดีกว่า
ควรเปิด อุ๊ยอุ๊ยอะไรอะเมื่อกี้สวนสนุก
อะไรอะไร สวนสนุก
อ๋อหายไปแล้วอ่ะ
จะไม่ยอมให้เธอจากไป
ป่าตองหรือกะหลิม
หนึ่งสองสามป่าตอง
ป่าตอง โอ้โอ้โอ้ไลฟ์สตาร์
No
คืออะไรอ่ะ สวนสนุกหรืออะไร ไทยแท้เอาลูกครึ่งลูกครึ่งสิ
ได้หมดอ่ะไม่ติด พี่มา5 ขวบกับพี่มา5 คน
คนเดียวก็พอแล้วเนาะ <laughs> ปวดหัว
โอ้
คนที่เรารักหรือคนที่เขารักเราอ่ะก็ต้องคนที่เขารักเราสิ พะโล้อวิน
โอ้ ฮัลโหล
อืม สวนสนุกหรือสวนอะไรอ่ะหายไปอีกแล้ว
สวนน้ำหรือเปล่า
อ๋อ
หนึ่งสองสามสวนสนุก
สวนสนุก เพราะขี้เกียจเปียก
ใช่
จะไปดรีมเวิลด์แหละ
อ๋อสวนสนุกหรือสวนสัตว์
อ๋อ
โอ้โห
สวนสนุก
สวนสนุกเหมือนเดิมสวนสัตว์สงสาร
สนุกเหมือนเดิม เออ จะไปดรีมเวิลด์แหละแต่ไม่บอกหรอกวันไหนเนาะ
วันที่ เท่าไหร่นะ อ๋อ
ไปปะ
25
ไม่ใช่
จะบอกไม่ใช่ไหมล่ะ
วันที่13
13นี่เหรอ
วันที่14วันที่15วันที่16วันที่17 18 19 20
เอาเถอะ ขาสั้นหรือขายาวกางเกงใช่ไหมหนึ่งสองสามขาสั้น
ขายาวไม่แต่ต้องแบบกางเกงทรงอะไรอะ ถ้าแบบกางเกงแบบนอนอยู่บ้านขาสั้น ถ้าใส่ไปเที่ยวขายาว
แนะนำที่เที่ยวภูเก็ตหน่อย ที่เที่ยวภูเก็ต อืม
Tan and Tourist
อืม
อยากไปแบบไหนอะ
คาเฟ่ในเมืองอะไรเงี้ย
ก็มี Day and Night Chanterelle
ดีบูก้า
Debuka อันนี้คือร้านอาหารนะ
ถ้าไปเที่ยวก็ในเมือง
ในเมืองใช่
เพลินจิต เจริญสุข
อันนี้คือที่เที่ยวแต่
ป่าตองก็บางลา
ฟังลาไปได้หมดแล้วก็ ถ้าเที่ยวแบบภูเขาอะไรอย่างเงี้ยก็ไปหนุมานแบบไปปีนป่ายอะไรเงี้ยหนุมาน
แหลมพรหมเทพแหลมกระทิง
แหลมกรุงเทพแหลมกระทิง
หาดยะนุ้ย
อืม
หาดนุ้ย
หาด ลาวัยก็ได้ อืมแต่มาชอบอันนั้นเอ้ยไม่ใช่ในหาน แล้วก็ที่มาชอบที่สุดก็คือ ลาวัยอะไอ ที่มันมีแบบ street food อะซีฟู้ดอะ seafood street อะ หน้าลาวัยเลยเออไม่เคยไปหรอ
มีด้วยเหรอ
แรงมาก ที่มึงสามารถเลือกแบบซีฟู้ดแล้วก็ให้ร้านเขาทำ
โอ้ยกูกินซีฟู้ดมั้ง
แรงนะ
ผ้าใบออดแตะ
หนึ่งสองสามแตะ
ผ้าใบ
แตะ ที่เป็นผ้าใบ ที่ใส่อยู่ทุกวันนี้
ก็ แมนยูเท่านั้น Korean food or Thai food
อืม Thai food แล้วกัน
Thai food
It's more like รสชาติ
It's more right mouth มากกว่า
Yeah, I can eat like Thai food every day.
Right mouth คืออะไร
หึ
Right mouth
ถูกปาก อยากกินกระท้อนอ่ะ
เมื่อวานกูคิด กลับภูเก็ตเมื่อไหร่คะ
ยังไม่รู้เลยค่ะ คิวน่าจะยังไม่ว่าง
อันนี้กลับไปวันเกิดป๊าป๊าค่ะ เร็วๆนี้แหละ
ไม่บอกหรอกวันไหน
เธอรักของเขาจะทำให้มัดผมหรือปล่อยผม
หนึ่งสองสาม
ปล่อย
ร้อย
ขี้เกียจเล่นแล้วปวดอึ อยากให้เธอลองรักเหมือนครั้งแรกที่เธอได้พบรักและลืมทุกๆอย่างมองฉันที่หัวใจลองรักด้วยหัวใจ
ไม่อยากไม่
ไม่ต้องกลัวหรอกนะเธอ รักฉันนั้นเธอไม่เคยเจ็บสักครั้งและรู้เอาไว้ว่าคนที่ยืนข้างเธอเกิดมาเพื่อจะรักเธอไม่มีวันทำเธอเสียใจ ชอบฟังเพลงแนวไหนมาก
อืม
พี่ชอบฟัง R&B
อันบีคืออะไรวะ
R&B ก็
นี่ไม่ค่อยรู้ type เพลงชอบ house มั้งแบบ house music
You know what I wanna do
What?
after like hard work day work of huh?
Go to like a freaking music festival. Oh my god.
No, I want like my own house and then when I walk in the house I press ไอตัวนั้นอะที่มันหมุนๆแผ่นซีดีอันใหญ่เขาเรียกว่าอะไร
DJ console อะไรวะ
ที่มันต้องแบบวางพิน